ลืมรหัส
ดีค่ะดีค่ะ มามามากินข้าวปุ้นนำกันข้าวหนมจีนขนมจีน มีข้าวปุ้นมีข้าวปุ้น น้ำยาป่า กะทิหน่อยหนึ่ง
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวร้อนๆ กับข้าวเหลือแต่เมื่อคืนนี้อุ่นเวฟหนูลาบน้ำตกหมู น้ำตกหมูข้าวปุ้น เหลือแต่เมื่อคืนนี้จ้า มามามาแซบน้ำกัน กุ้งดองซีอิ๊วจ้า กุ้งดองซีอิ๊ว จะให้โชว์หมดเลยเถอะเอาอะไรล่ะ โชว์ก่อนโชว์ก่อน มามามาแซบน้ำกันจ้าวันหยุดแรงงานของฟินแลนด์จ้า เซมันดองไอ ซีอิ๊วจ้า จ้า เหลือแบบว่าอุ้ยได้ประโยชน์ ยิ่งข้าวซอสดี ยิ่งข้าวซอสดี กุนเชียงใส่กรอก กับข้าวที่เหลือเมื่อคืนนี้เรากินให้ได้ประโยชน์ ผักเรามาเป็นสวน ผักกับขนมจีนข้าวปุ้นเราจ้า มามามาแสบน้ำกันกินอยู่กับเป๊ปซี่จ้า
น้ำพริกมะขาม
น้ำพริกมะขามนู่น เบิ่งผักกับขนมจีนเขาดูมีทั้งหั่นทั้งบ่หั่น มักแกงซี่มักแกงซี่ ใช้มือเลยใช้มือเลย มาแซบนำกันมาแซบนำกัน น้ำยาป่าลูกชิ้นมึงดูจ้ะ น่ากินบ่น่ากินบ่ มันเป็นยังไงจืดหวานเค็มมัน
พอดีนะ ถ้าคนชอบกินเค็มก็เติมน้ำปลาหน่อย
เหรอ เมื่อคืนกินข้าวเหนียววันนี้กินขนมจีน
หนูโอเค
โอเคได้ไหม
หนูโอเคแล้วแค่เติมพริกผง
มาเลยมาตักเอา มาจ้ามาแซบนำกันมาแซบนำกัน จุใจจุใจมากเบิ่งขนมจีนด้วยจ้ะลูกชิ้นน้ำยาปลา
กิน2 วันติดกัน
2 วัน2 มื้อติดต่อกันแล้วสองคนนี่ ยายกับเป๊ปซี่ คุยกันถือข้อ นู่น จุใจจุใจจุใจ อย่าปลาลูกชิ้นจ้า ตีนไก่ขาดตลาด <laughs> ตีนไก่ขาดตลาดจ้า ตีนไก่ขาดตลาด
แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
แค่นี้ก็โอแล้ว อยู่ต่างแดนได้กินแค่นี้ก็โอแล้ว ไม่ใช่จะไปง่ายๆเด้อร้านใดก็ได้ ไปถ้า
ไปก็บางทีก็ไม่มี
ถ้าไม่สมทบหน่อยไหมตีนไก่ไม่ได้ได้แต่ลูกชิ้นน่ะ ได้หอมมาจูใจแล้วนะที่กินได้
ตอนผักลงก็ไม่เคยได้ไปทันเขา
หอมหอมปลอมบ้านเฮาหอมปลอมบ้านเฮา
ไปพอมันเหลือก็เหี่ยว
ใช่ใช่ใช่ไม่นั่นหรอก
ไม่สวย
เวลาไอ้โทรมาว่าเอากับข้าวไทยลงนะ
พอไปดูอีกทีนึงอ้าวเหี่ยวแล้ว
คนขับรถก็ไม่ว่างอีกซ่อมรถอยู่อะไม่นั่นละไม่ได้สมหรอกได้กินแค่นี้ก็โอแล้ว เว้าให้ฟังแต่เว้าให้ฟังมึงดู น้ำจีนยั่วๆน้ำจีนข้าวปุ้นยั่วๆลูกชิ้นได้กินลูกชิ้นก็พอละมันตีนไก่มัน ไปมื้อหน้าเขาจะไปแวะเบิ่ง ไอ้ร้านเปิดไหมร้านไอ้
แซลมอนเนี่ย เมื่อวานอ่ะดูเหมือนไม่เยอะนะแต่มันไม่หมดสักทีนะเรากิน ไม่
โอ้ชิ้นใหญ่อยู่เด้อยายหั่นมันก็จะฟูขึ้นน่ะยายเติมน้ำนี่มันนั่นไปไงมันก็น้ำมันเดียวกันใช่ไหม เราเรียกไอ้ ซอสปลาแซลมอนจ้ะ อ่ะกิบปิดกิบปิดกิบปิดผู้ว่าว่าปู
ว่า
แปลว่าไอ้วันแรงงานของไทยน่ะจ้ะ
ของไทยก็จะวันแรงงานวันที่ 1ใช่ไหม
จ้ะ
ของฟินก็
มันติดต่อกัน
มันคล้ายๆกันแหละวันหยุด
มันก็ติดต่อกันพอดีก็
แต่ที่นี่มันก็เหมือนกับว่าวัน เขาเรียกอะไรอะวันหยุด ที่จะเข้าหน้าร้อนของฟินแลนด์ มั้งนะแปลไม่
แล้วมาล้านกันเนาะ
เป็นวันหยุดเขาอะไรสักอย่างนี่แหละบางคนเขาก็ไปดื่มไปฉลองกันที่บ้านตากอากาศ
เราไม่มีบ้านตากอากาศหิมะยังไม่ละลายไปไหนไม่ได้หรอก
มีบ้านส่วนตัวก็ดีแล้ว
อันนี้ก็โอแล้ว เรื่อง นั่น ขึ้นปาก ใช้ได้อยู่เด้อแต่ยายพอดีได้ยาย ไม่เอาเค็มแต่เผ็ดก็พอดีใส่ลูกโดด บริน้ำข้าวปุ้นแล้วน้ำน้ำจีน <laughs> คุยกันสู่ข้อกินอยู่สองมือติดต่อกันเลยนะ
มันสองแผ่นไหมเนี่ยไม่นะ
เลดดี้น้อง ฮะ
มันเหมือนสองแผ่นมันหนาแล้วเนี่ยสาหร่ายเนี้ยหนามาก
ดีแล้วที่มีกิน <laughs> ยายไปวันนั้นไม่มีน่ะอยู่ไอ้ร้านเอเชีย
กุ้งกุ้ง
กุ้ง
กุ้งแช่
ดองซีอิ๊ว
เอ้ย กุ้งดองซีอิ๊ว
แซ่บแซ่บ
พริกพริก พริก ปกติหนูไม่เคยกินกระเทียมอย่างนี้นะ
เลย
มาเมื่อวานกับวันนี้แหละหนูกินเพราะว่าเหมือนมันเข้ากันไงหนูเห็นเขา
ก็กัน
นี่
มันจะตัดข้าวกัน
พริก
น่ากินมากจ้า กุ้งสดๆดึงๆเลย
พริกหนึ่งลูกเลยนะคะ
ลูกลอยลูกโดด
นี่ดีกว่า
โอ้ยแซ่บครับแซ่บครับเบิ่งน้ำจีนอันย่ายลวกใหม่ อันเอาเส้นพอดึงๆเนี่ยนะว่าให้มันนิ่มหลายมันก็สิลวกมาบาดนี่เพิ่นว่ามันนิ่มว่าซั่น ลวกมานิ่มมันดูเต็มกล่อง
อ๋อ
ได้เพิ่นบ่มักอัน มันเละแน่หน่อยนึงยายก็เลยลวกมาอีกเป๊ปซี่ออกมา มันสิลืดๆๆๆเปิดนะกินเพราะแข็งๆเด้งๆเนี่ยเนาะแซ่บไอ้เส้นน้ำจีนน่ะ มันถือธรรมชาติมันสินะเบิ่งดู แซ่บแซ่บ โอ้ยกินจุใจหลาย โทรแท็กซี่ได้หรือเปล่า สบายแล้วทางนั้น สบายใจได้แล้ว
มันลื่นๆหนืดหนืด
เหรอ
เหนียวเหนียวสาหร่ายอ่ะ
มันไอ้ถูกร้อนเอามาเย็นเนี่ย
แล้ว ไม่เมื่อวานหนูกินมันก็เป็นนะ
เหรอ
อืม
แต่ยายไม่คิด
มันชิ้นมันใหญ่ไปหรือเปล่าไม่รู้
ไม่
แล้วมันเคี้ยวไม่ทันแล้วไอ้ส่วนที่เหลือมันกำลังจะแบบ เหมือนมันจะไปติดคออะ เมื่อวานเลิกกินเมื่อวาน
ห่อแซลมอนโอ้ยลูกกูลูกกู ห่อแซลมอนยั่วๆจังเลยคำบักไง ห่อแซลมอนดองไอ้ดองซีอิ๊ว
อร่อยอ่ะเหมือนน้ำซอสมันเข้าไปอยู่ มันดองเมื่อวานใช่ไหมแล้ววันเนี้ยมันเหลือจากเมื่อวาน
เวลาเราแช่เย็นเขาบอกมันจะเข้ากัน หมักไก่หมักเนื้อมันก็
น้ำซอสมันไปอยู่ในกุ้งใน ปลาอร่อยอ่ะ
ทำถึงได้กินทั้ง2 วัน
กินแบบไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลยอ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบายแล้วก็ให้ดูใกล้ๆกับข้าวก่อนเด้อน่ากินอยู่ด้วยจ้ะ ดูกับข้าวสิจ้ะ แล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ